เราต้องบอกลากับฟูรานโนะเมืองที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เพื่อไปกันต่อที่โนบุริเบสึหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่าหุบเขานรก เมืองที่รายล้อมไปด้วยภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ และการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งพลังงานในการดูแผนที่และควบคุมความเร็ว จึงทำให้เราเหนื่อยล้ากว่าปกติ จนเราต้องแวะหาร้านอาหารทานระหว่างทาง เป็นความบังเอิญที่เราเปิดเจอข้อความของร้านนี้ ที่ก่อนการเดินทาง มีผู้เขียนไว้ว่า
น้องวัวอยู่นู้นน่ะไป เข้าคอกไป
ขนาดพี่เบิร์ดธงชัยยังต้องมาซ้ำร้านนี้ถึงสองวันติด แล้วคุณเป็นใครจึงจะพลาดร้านนี้ไป เราจึงเลือกไปตามคำบรรยายเพื่อท้าทายและพิสูจน์ว่าเป็นจริงเช่นนั้นหรือไม่
พร้อมแล้ว เนื้อมา เนื้อจะมีทั้งหมดสี่แบบ จะเป็น ribeye เป็น tender เป็น tenderloin premium คาบิ with cut steak อะไรอย่างเงี้ย เราสั่งเซตนี้มา สองคน แล้วอันนั้นก็เป็นไส้กรอกหลากไส้กรอกสารพัดไส้ทั้งเซตเนี้ยพันหนึ่งอันเนี้ยห้าพันสองเอ็นนะมันฝาด ทีนี้เราจะมากินกันเราต้องเริ่มย่างก่อนเอาลูกเต๋าก่อนแล้วกันเล็กๆ มันเป็นประเภทปิ้งย่างอ่ะ
ชิมแล้วนะ
ชิมเลย เป็นไง
โอ้ย
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยมันอร่อยมากๆเลยอ่ะ
เหมือนวากิวเลยนะ อ๋อ ชิมสิ
อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
ไง
อันเนี้ยมันแบบเนี้ยมันแบบเนี้ยมันแบบ มันแทรกเข้าไปในขุมขนอ่ะ
ดูจากหน้าของเราสองคนและความอร่อยก็คงไม่ต้องบรรยายกันให้ยืดยาวนะครับ สมคำล่ำลือที่เขาพูดไว้จริงๆว่าทำไมพี่เบิร์ดถึงต้องมาซ้ำถึงสองครั้งสองครา เนื้อของที่นี่นะครับไม่ได้ละลายในปากทั้งหมดเสียทีเดียวนะครับ แต่ทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ถึงรสชาติของเนื้อจริงๆ แล้วก็ได้สัมผัสถึงความนุ่มละมุน ไม่ใช่แค่การกินเนื้อเข้าไปก็ละลายอันตรธานหายไปในปากนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่เนี่ยเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเองนะครับก็คืออามาโนะ Family Farm นั่นเอง แล้วว่าตอนเนี้ยเราทนไม่ไหวแล้วขออนุญาตไปรับประทานก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมนะครับว่า soft cream หลังจากรับประทานเนื้อแล้วมันละมุนละมุนละมุนละ
จืดลืมเนื้อประเทศไทยที่เคยกิน
จริง หมดเกลี้ยงในราคา
ละ
หกพันสามร้อย แน่ๆ เยนนะ เยนเยน
รออยู่นะเช็ค
ถือว่าถูกมากนะ ที่ได้กินเนื้อเกรด A ขนาดนั้นเกรดพรีเมียมจริงๆนะ ต้องมาลอง เดี๋ยวเชื่อเรา เข้าใจป่ะต่อไปเราจะไป
ชวน
โนบริบิสึดูซิว่าภูเขาไฟที่ระอุพวยพุ่งมันเป็นยังไง แล้วเจอกัน ภูเขาที่พวยเท่าไหร่
นี่ค่าเสียหาย
แสนสี่
ใครอะพี่พี่เบิร์ด
เห็นไหม
พี่เบิ
ถ่ายพี่เบิร์ดเลย
ร์ด พี่เบิร์ดแจกเพชรไปด้วยนะพันหนึ่ง
เออ
แล้วก็มีลายเซ็นด้วย
เมื่อเราเติมพลังกันไปที่เรียบร้อยเราจะไปกันต่อที่เมืองแห่งหุบเขาไม่ได้เป็นนรกอย่างที่ใครๆเขาเรียกกันมีแต่ธรรมชาติที่โอบอุ้มขุนเขาทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เดียวดายเลยสักนิดเมื่อเราลงทางด่วนที่เมืองโนบุริบิสึเราจะพบกับยักษ์ตัวแดงที่ยืนอยู่หน้าประตูเมืองคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเราที่คอยแวะเวียนมาเที่ยวเมืองแห่งหุบเขานี้
เขียวเขียว
เมื่อเข้ามาในเมืองก็จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบมานอนกันที่เมืองนี้เพราะมันรู้สึกสงบและรู้สึกถึงความชุ่มชื้นของธรรมชาติแต่พวกเราเลือกที่จะ one day road trip และเราจะไปนอนกันที่ซัปโปโรคืนนี้
ถึงว่าทำไมมันถึงแพง
เราล้อมด้วยภูเขา
ใช่ มันสวยมากอย่างเงี้ย มีกระเช้าด้วยพ่อนู่นข้างบน
เฮ้ยเออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
อุ้ยน่าขึ้นอ่ะ
ที่นี่เป็นเพียงจุด checkpoint ของเราเท่านั้น เมื่อเข้ามาถึงเมืองนี้ลานจอดรถจะมีมากมายหลายลาน เราซื้อ ticket เพียงครั้งเดียว สามารถเข้าจอดได้ทุกลานเพื่อเที่ยวชมเมืองแห่งหุบเขานรก และเป็นที่จะช่วยให้จิตใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ได้ง่ายกว่าที่เราจะอยู่ในเมืองอย่างแน่นอนไม่เชื่อตามมา
ตอนนี้เราอยู่กันที่โนบุริบิสึเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขับรถมาก็สุดเมืองเลยนี่ นี่เมืองเมืองก็เป็นเมืองเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่เขามาตามรอยกาแฟเดย์กัน
เป็นภูเขาไฟไง ใช่
หุบเขานรก
เป็น
มาถึงก็ต้องเช็คอินก่อนเป็นที่เรียบร้อยครับคุณนายวันนี้คนไม่ค่อยเยอะอากาศดีเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ คนไม่ค่อยเยอะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนเยอะเป็นยังไง <laughs> มาไม่เคยเจอคนเยอะเลยดีจุงอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาตอนแรกคิดว่าลงมาจากฟูราโนะอากาศจะร้อนกว่านี้ปรากฏว่าเย็นเหมือนเดิมไม่เจอพระอาทิตย์เลยสองวันแล้วตั้งแต่มามีแต่หมอกที่จอดรถข้างบนราคาห้าร้อยเยนราคาที่จอดรถก็จะประมาณนี้ทั้งหมดเพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องราคาอยู่แล้วห้าร้อยเยนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็โอเคเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเดินไปชมหุบเขานรกเสร็จแล้วก็จะเดินเข้าไปในเมืองเห็นมันมีกระเช้าขึ้นเขาข้างบนด้วยเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะได้ขึ้นไหมโอเคงั้นเราไปกันเลย
ที่ท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะห้องน้ำอาจจะสะอาดมากชอบ ทีเนี้ยเราเห็นควันไฟพวยพุ่งแล้ว ไปดูกันดีกว่า ทางนู้น
แต่นี่ถือว่าน้อยนะ ถ้าถ้ามาฤดูหนาวมันอากาศมันจะเย็น ความร้อนมันเยอะ มันจะขึ้นเยอะกว่านี้
รู้แล้วนะออกมาเยอะเลย
มันถือว่าเยอะแล้วนะ
โนบุริเบสึ จิโก จิกุ ดานิ yes
อยู่ๆก็หันไปหาเขาว่าใช่ไหม
เออก็เห็นเขามองหัวเราะอ่ะแล้วเขามองหัวเราะฉันก็ถามว่าใช่ไหม
เราไปได้สองทาง
ใช่
คุณจำได้ไหม
ไปนี่ไปนี่ไปนี่
โอเค เราเลือกที่จะลง
สบายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเหนื่อย
เมื่อเราอยู่ใจกลางความซ่อนเร้นที่คอยหลบซ่อน เพียงแค่โดนบางสิ่งสยบ เราก็จะได้ค้นพบดินแดนที่แสนสงบ และนี่คือโนบุริ
คุณว่ามันร้อนมากไหม
น่าจะมากนะ ควันขึ้นพวยพุ่งเลย
อืม
แย่ลงไปถ้าทางจะลวก ดูสิควันมัน อยากตกนรกไหมล่ะ ลองดูสิ แต่เราไม่ไป ไปทางนู้นดีกว่าไปสวรรค์
มันคงเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่รังสรรค์ความพิศวงของสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเราจะสามารถเดินเข้าไปในหุบเขาของภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ มันคงเป็นเหมือนชีวิตของคนเราที่มีความสงสัยอยู่ในชีวิตทุกๆวันที่เราเกิดมา และต้องหาคำตอบกันต่อไปว่าเราเกิดมากันทำไมบนโลกใบนี้ ที่มีแต่ความพิศวงให้เราได้ค้นหา เพราะนี่แหละคือชีวิต ชีวิตคือการค้นหา
One two three เรามาถึงยักษ์น้ำเงินนักยักษ์แดงแล้วอะเอ๊ะยักษ์ฟ้ายักษ์แดงเอ้ยยักษ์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 น้องเคยเห็นยักษ์หรือเปล่าเออไม่ใช่
ยักษ์ เอาไม่ต้องไปนู่นแล้วเนี่ย ยักษ์อยู่เนี่ย
<laughs> ยักษ์สีฟ้ากับยักษ์สีแดงแล้วตรงนี้เป็นศาลเจ้าเราต้องทำความเคารพสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดี
ตอนนี้เรากำลังพาเดินไปเข้าเมืองไปดูบ่อน้ำร้อนที่ปุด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  ว่ามันเป็นยังไงมันจะร้อนมากขนาดไหน
ไปอ่านเอาในเว็บ
คือเราเราไปหุบเขามาแล้วเราเราลงเดินมาที่ในเมือง ไม่ไกลมากเดินได้สบายสบาย อุ้ยเห็นไหมลงมาแป๊บเดียวอ่ะ จะถึงบ่อน้ำปุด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 แล้ว
เนาะ
ตรงนี้จะเป็นในเมือง สำหรับเดินเล่นช้อปปิ้งกินข้าว ตรงนี้จะเป็นโรงแรม ซึ่งมีบ่อน้ำอยู่
นี่เบาๆนะ
แล้วก็ ควันพวยพุ่งอะเพราะว่ามันน่าจะมีความหมายในทางที่แบบให้น้ำมันพวยพุ่งขึ้นมามากกว่านี้เพราะตรงนี้เหมือนแบบเป็นบ่ออยู่กลางเมืองที่สำคัญมากเลยอะไม้กระบองยักษ์เหมือนแบบหยุดเอาไว้นี่ไงเหมือนเขาเกี่ยวกับเล่นไสยศาสตร์ปะ
เฮ้ย เออ
เหมือนกระบองแบบหยุดเอาไว้เป็นตามสีต่างๆเงี้ยน่าจะมีความหมายต่างๆ
เออเออ อ่าไปไปไป
ของเขาแต่วันนี้ข้างในนี้ไม่ปุ้งปุ้งปุ้งเลยสบายสบายไหลเดือดปุดปุดปุดเล็ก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  นางฟ้ามา เห็นไหมเขาก็จะแบบเป็นน้ำไหลแล้วก็จะมีที่ตะกอนเขาเรียกว่าสารอะไรกำมะลังสีเหรอ
กรรมฐาน กรรมฐาน
เอ้ยกำมะถัน
มันรังสีอะไรระเบิดเหรอ บ้าบอ
พ่อแตกแต่วันนี้ข้างในไม่ระเบิดเลยอ่ะไม่ปุ้งปุ้งปุ้งเลยเพราะว่าเขาอยู่ในความสงบ
ป่ะ
สวนเซงเงงจะมีกระบองยักษ์ทั้งแปดทิศนะครับเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางรวมพลังของจักรวาลและในตัวเมืองเนี่ยก็จะเป็นเมืองเล็กๆเพียงสุดถนนเท่านั้นโดยมีความคลาสสิกและก็มีความพิศวงของธรรมชาติที่แอบซ่อนพลังไว้ภายใน เพื่อดึงดูดให้คนหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายและนี่คือโนบุริ
อันนี้มันเหมือน เมืองนอกเลยว่ะ
เอาใหม่ตะกี้มารอบแรกไม่ระเบิดรอบนี้ระเบิดแล้ว
เมื่อกี้เดินผ่านนะกำลังจะกลับ
เออ
เหมือนโชว์ปะเนี่ยเขาโชว์ใช่ปะ
เออเขาเปิดสวิตช์ไฟ
น้ำจากบ่อน้ำร้อนนี่ไหลมาจากหุบเขานรกจิโกกุเดนิช่วงเวลาของการปะทุของบ่อน้ำร้อนเนี่ยจะมีทุกๆสามชั่วโมงใครผ่านไปผ่านมาเจอช่วงนั้นพอดีกันนับว่าโชคดีนะครับ
ไปแช่เท้าแต่งงมากไม่รู้ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าถูกหรือเปล่าขับรถมาจอดแล้วก็จะมีทางโค้งข้ามสะพานมา แล้วก็จะมีสะพานข้ามแบบนี้ ซึ่ง ปิดเหรอ ไม่ก็เดินเข้าไปได้นี่
เข้าไปนี้ไหม
ลองดู
ถึงแล้วน้ำตกที่แช่เท้าฟรี ฟรี
การเข้ามาที่นี่มายังไง
เอารถมาจอดข้างบนลานจอดรถเดินลงมาเลี้ยวขวาแล้วก็จะมีสะพานเล็กๆเดินต่อมาเรื่อยๆประมาณไม่ถึงห้านาทีมันเป็นป่าภูเขาไฟมันมีสองทาง
เขียนว่าอะไร อะไร นี่ก็มามันจะมีทางเดินอันนี้อันนี้ที่เขาเดินมา
แต่เรามาทางไหน
เรามาทางนี้
เรามาทางนี้
ไม่มีสะพานไม้มีแต่ดิน ในน้ำมันจะมีทรายสีดำมันเหมือนหินเนาะ
ซึ่งมันเป็นหินภูเขาไฟ
มันเหมือนหินเนาะเออเป็นหิน
ลึกๆอ่ะมันร้อนเธอลองลงไปในทรายลึกๆ
ใช่ ในหินในหิน โอ้โห
แต่แบบ
โอ้
มันเป็นแร่ธาตุที่ช่วยรักษาโรคด้วยนะ
อารมณ์เหมือนน้ำคำอ่ะเดินมา
<laughs>
มันเป็นสีดำอ่ะ
ถูกถูก
มันไม่ได้สีฟ้าเหมือนที่บีเอนะ
อันนี้เป็นสีดำเลยแปลว่าเก่าแก่แล้ว
แต่ว่าเก่าแก่แล้วใช่ไหม
เนี่ยเราได้เข้าป่าภูเขาไฟด้วยนะ ของโนบุริเบสึอ่ะ เพื่อไปแช่เท้าอ่ะมันต้องเดินเข้าป่ามา น้อยคนนะจะได้เข้าป่าภูเขาไฟแบบเนี้ยแล้วป่ามามันเขียวชอุ่มนะ สวยมากอ่ะ
อืมแล้วรู้ไหมน้ำเมื่อกี้มาจากไหน
เวอร์วังวะ ทางไหนในนี่อ่ะ
เนี่ย
อ่ะเปิดดิอ๋อเครื่องทำอย่างงี้
เนี่ย ปั๊มอยู่เนี่ย เนี่ยปั๊มน้ำขึ้นไปเลย
เขาปั๊มมาให้ทางโรงแรม
ปั๊มไป <laughs> ปั๊มขึ้นไปให้เราแช่เท้าไปแช่น้ำเวียน
ว้ามันน้ำภูเขาไฟจริงๆดำอ่ะ
จริงๆแล้วน้ำเมื่อกี้มันเป็นน้ำที่ไหลทิ้งมาจากโรงแรมมาแต่หินมันร้อน
ก็ด้วยแหละ
<laughs> ด้วยแหละด้วยแหละ
ไม่ใช่ มันเป็นน้ำจากภูเขาไฟ
ตรงนี้เป็นน้ำตกเย็นๆนะ
เออ อันนี้เป็นน้ำตกจริงๆ อันนั้นเป็นน้ำภูเขาไฟ นะมาผสมกันตรงนี้ น้ำมันก็จะสบายขึ้น ต้นเมเปิลนี่หว่า
ใช่
สวยดี
ป่าเมโร
ถ้ามีบัตรเก่าแล้วทำไม
เขาจะเด็ดไป
เออ
เขาจะเด็ดไป
<laughs> เราจะฉีกไป
เรา เราก็ตกใจฮะอีกห้าร้อยเยนเลยเหรอ
เพราะเขาบอกว่าห้าร้อยเป็นเราเรา
สำเนียงเขาฟังยากยาก
ตอนนี้เรามาที่บ่อน้ำร้อนบ่อใหญ่ที่สุดของโนโบริเบสึนะ
<laughs> เป็นบ่อกว้างสิบเมตร
ซึ่ง
background อันนี้เป็นภูเขาไฟนะข้างหลังอ่ะ
ที่ที่เราไปนั่งมา
เนี่ยเขาปั๊มน้ำจากนี้ตัวนี้เป็นหม้อต้มนะ
เครื่องในป่ากี้เนี่ย
เอาเครื่องในป่าเมื่อกี้ใช่แล้วก็ส่งมาเนี่ย
เราส่งมานี่ไง แม่งโคตรเจ๋งอะนะ
<laughs> ขยันดีนะ การตลาดการตลาด
ดูวิวบรรยากาศเนี่ยมันก็สวยดีเนาะถ้าหน้าหนาวแล้วว่ามันต้องสวยมาก
หน้าหนาวภูเขามันจะขาวหมดเลยแล้วก็ต้นไม้อ่ะมันจะโตตอนเดือนกรกฎาคมคือเต็มที่แล้วถึงสิงหาเพราะว่ามันจะเป็นฤดูที่แบบไม่หนาวไงนอกนั้นต้นไม้มันก็จะเหี่ยวๆแห้งๆแล้วก็มีหิมะ
เออ อืม อืม